เฮ็ดหยังเนาะคุณพ่อเอ้ยเฮ็ดหยังเนาะอีพ่อ
ว่าไก่นี่ละผัดเผ็ดไก่
ขวก ผัดเผ็ดไก่
อืม หอมหอมน่ะ
พุ่นน่ะผัดเผ็ดไก่เขาพุ่นน่ะบู๊ยเผ็ดไหมได้
อืม
เชฟเหรอ
เป็นไหน
โอ้ยมาขิวเดี๋ยวเนาะเปิดอีกด้วยเนี่ย ตายตายตาย ขิวแต่น้อยอีพ่อข่อยเอ้ย สมัครบักพริกแล้วบัดเนี่ย เบิ่งผัดเผ็ดไก่เลยเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่ง แต่แซ่บเถอะเนาะอีพ่อข่อยเอ้ย
แซ่บบ่ต้องห่วง
แต่บ่ต้องห่วง
เออ
เฮ็ดให้คุณแม่กินพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่ง อย่าติดว่า
เจ้าแซ่บปานนี้
อย่า
เจ้าแซ่บปานนี้สิได้ลงคำได้เลย
เพื่อนน่ะอย่าติดใส่เจ้าของเด้อมันสิเหี่ยใส่เจ้าของเด้ออย่าเฮ็ดแฮงหลายซิดแฮงหลายพ่อข่อยเอ้ย
เออ
อืม <coughs> คือขัวคือคนคักแท้พอแล้วอย่าไปคนคักกว่านั้น
ได้หอมหอมเด้อหอม
จะได้หอมหอม
หอมเบิดสองเลย
<coughs> หืมเอิ้น เอฟ ซี กินข้าวดิมาเด้อมากินอันนี้ก็ไปลอยเด้อ ผัดเผ็ดไก่ว่าเสีย
เอฟ ซี มาเด้อกินข้าวก็ไม่เลยผัดเป็ดไก่ให้อร่อยเด้อเนี่ย
อันนี้อีหยังเนี่ยมีอะไรบ้างจะใส่อะไรบ้าง
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
มะแกงเนี่ยมะแกง
บักแข้ง
เนี่ย ถึงใส่
ขิง
กินกระไซเนี่ย
ขิงกระไซเนื้อใส่เอา ไปล้างไปบัดนี้เด้อทำไมใส่บัดเนี่ยจังไดก็เอาน้ำใส่อืม
ยังบ่ล้างเตะ
นี่ผัดเผ็ดไก่อร่อยพี่น้องค่ะ เติมน้ำลงนิดหน่อยขัวนะคะพี่น้องเนาะ จะแซ่บป่ะพี่น้อง มันทำความสะอาดทั้งคนทำความสะอาดกับทำความสะอาดไปพี่น้องคนจะกินข้าวก็กินข้าว
กินข้าวมันกันนี่ล่ะ
ส่วนนะเอ้ย คักหลายเนาะอีพ่อข่อยเอ้ยแซ่บๆเด้อคุณแม่ทากินอยู่
แซ่บแซ่บ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายกินข้าวกัน